เอาละโอ้ไม้สะเทือนอ่ะดูดูโอ้โอ้โอ้ไม้สะเทือนเลยนะโอ้ เออ เออ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้เราจะพามาดูปลาครับผมพี่น้อง <laughs> ปลาเห็นบ่ครับดู บึ้มบึ้มบึ้มอยู่ครับตอนนี้ลองโยนหัวอาหารให้ดูก่อนพี่น้อง โอ้ยดูครับทางนู้น บรรยากาศดีมากครับ นะเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้ว อ่าเดี๋ยวโยนหัวอาหารให้จักหน่อยก่อนครับอย่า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  อ่าโอ้โอ้ โอ้น้ำกระเพื่อมมาแล้วครับ โอ้โหบุบปับบุบปับบู พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่จะได้เห็นแล้วครับ ว่าว่าคนมาดูปลาพี่น้อง <laughs> ปลาบ้อนพวกคนมาดูเลยโอ้ดูครับโอ้ยน้อง เอาแล้วโอ้ไม้สะเทือนอ่ะดูดูโอ้โอ้โอ้ไม้สะเทือนเลยนะโอ้ เออเออ เออเอาละครับพี่น้องเอาละครับโอ้ย เซียนแหเห็นบ้านนี้แหสะเทือนมาแล้วบ้างนี่แหสั่นอยู่บ้านรอแล้วก็ โอ้ เออพี่น้อง ดูครับ อันนี้น้ำไผ่นะครับไม่ใช่น้ำกิ่งไผ่ นะครับกิ่งไผ่ไม่ใช่ไผ่ไผ่น้ำเด้อเป็นไผ่หวานครับ โอ้พี่น้องเจ้าของเขารักษาดีมากครับโอ้โห เอาเอาพี่น้องดู เออเออ เอา น้ำลึกประมาณ เขาบอกมานะเจ้าของบอกประมาณสัก สองเมตรได้ไหม ประมาณสองเมตรพี่น้องโอ้โหโอ้โห มาดูครับดู บึบบึบดูปลาปลาปลาเทโพครับผม จะมีไซส์ประมาณ อ่า สองตัวโล แล้วก็ตัวโลตัวสองโลสลับกันพี่น้องคละกัน นะครับผม นี่พี่น้อง ครับวันนี้ครับผู้จัดของเราครับหนุ่มตรีครับตอนนี้ครับเหลืออีกเหลืออีกกี่บัตรนะสองหรือสาม
เหลืออีกสาม
อีกสามบัตรพี่น้องอ่าเราต้องการอยู่ที่ประมาณกี่คนนะ ตอนนี้ได้ ที่จะเอากี่คนประมาณ
เอา สิบสิบเอ็ดคนครับ
สิบเอ็ดคนนะครับพี่น้องสิบเอ็ดคนตอนนี้ยังเหลืออีกสามบัตรพี่น้องงานด่วนงานด่วนครับมีเวลาอีกหนึ่งวันครึ่ง เราจะลงวันที่ สิบสอง เนาะ
สิบสองครับผม
วันพุธนะครับสิบสองสิงหาหกสามพี่น้องพุธหรือพฤหัสพุธ พุธครับพี่น้องพุธ นะครับผมก็ราคา อยู่ที่
สามพันห้า
สามพันห้านะครับพี่น้องอ่า นี่ครับวันนี้สรยัตเอามาฝากแบบเฮ้ยเผื่อใครเผื่อใครอยากมา เฮ้เฮ้ฮูอะไรเงี้ยเอออยากจะเอาแหมาจืมมาอะไรเงี้ยมาได้พี่น้อง รีบโทรสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับของหนุ่มตรี พี่น้องใครมาใครมาได้ลง YouTube แท้ครับผม <laughs> มาขำกับผมเด้อเออพี่น้อง มีปลา เออเขาจะว่ามันเป็นตันนะ
เป็นตันครับ
เป็นตันนะครับพี่น้อง จะมีพวกปลาธรรมชาติแซมอยู่ด้วยครับพวก
ธรรมชาติมีนินมีอะไร
นะครับพวกปลา
นี่
ปลาช่อนปลาดุก ปลาหมอ ปลาธรรมชาตินะครับเพราะว่า
ว่าติดท้องไร่ท้องนา
นี่ครับพี่น้องอยู่ติดกับท้องไร่ท้องนาเลยนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ที่นายังไม่มีน้ำครับ ปลามันไม่บืนหรอกครับ <laughs> ปลาไม่มีน้ำเลยเออ
ปลาลงมาอยู่นี่หมดแล้ว
นี่ครับปลาลงมาอยู่นี่หมดแล้วครับพี่น้องโอ้ยหมดปุบปับปุบเต็มหนอเลยครับดูครับ โอ้โห พี่น้องลงไปเช็คระดับน้ำให้ดูจักหน่อยนะโอ้โห น้ำเท่าหู หู
บลิกบลิกบาฟัดรำรวยเจ็ด
พูดชาอะไรตัว เออเอายายา
ประมาณนี้ครับ
ประมาณประมาณนี้ครับแต่ว่าเจ้าของว่าลึกอยู่โซนนู้นครับมันจะลึกกว่าหน่อยหนึ่ง โอ้ยโอ้ยนี่ครับ
คืนไม่มัว
อ้าวสูสีสูสีสูสี
ขยาวขยาวไม้ดูสิปลามันจะ
โอ้โหได้ได้
ปลาชน
โอ้ปลาชนปลาชน
ปลาชนครับปลาชน
ปลาสุรินทร์เนอะ
ไม่ใช่ปลาระยองนะ
เออปลาสุรินทร์เนอะปลาอำเภอปราสาทนี่แหละ
ปลาปลาชน
อ้าวพี่น้อง นี่ครับลงไปเช็คน้ำเช็คปลาเช็คเช็คเอ่อไม้เย่เช็คทุกเช็คแหละครับผมเช็คระยะด้วยยันสั้นหรือยาว <laughs> ระวังหายเด้อ
ไม้ยาวยาว
เออเออยาวยาวติได้
เอาง่าย
<laughs> เออ เอาพี่น้องอันนี้อยู่ที่บ้านเสด็จไหมโกะไว้
พวกเกียร์
โคกสเกียพี่น้องโอ้พูดยากแท้ <laughs> บ้านโคกสเกียครับอยู่อำเภอปราสาทสุรินทร์พี่น้อง
แถวนี้เลยนะ
โอ้ อ๋ออยู่ประมาณ ประมาณหัวพอดีแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
โคลนลึกไหมโคลนลึกไหม
ปัด
โคลน
โคลน โคลนบางขนาดนี้
ไอ้ยะศอกหนึ่งครับโคลนศอกหนึ่งพี่น้องเออ ดูครับบุดบัดบุดบัดบุดบัด อ่ะ อืมพี่น้อง ไอ้ยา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 โอ้โหโอ้โหโอ้ครับดูครับไม้สะเทือน อ่า
ตู้ตู้รวดตัวโล
ดูด้านหลังอ่ะเออระวังเด้อ <laughs> ลงไปคนเดียวด้วยไม่ช่วยหรอก <laughs> เออหนีแล้วผมเปิดรีบเลยเลย <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นผมหนีก่อนเลยเออ เออเดี๋ยวดูครับ
นี่คะแนน คะแนนจิรุเจียง
พี่น้อง ดูครับ
จะลึกแถวนี้เลย
ก็จะมีปลาธรรมชาติแซมด้วยนะครับก็อย่างที่บอกครับจะอยู่ไซส์สองตัวโลนะครับตัวโลตัวสองโลก็มีครับคละไซส์กันอยู่พี่น้อง นะครับผม สามพันห้าร้อย นะครับจะลง ทำการสู้ศึกกันนะครับวันที่ สิบสองนะครับนะครับวันพุธที่สิบสองสิงหาคมหกสามนี้นะครับพี่น้อง ยังเหลืออยู่อีกสามบัตรนะครับนะ เพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวกันเมื่อสักพักนี้ก็แจ้งกันออกมาก็จับจองกันเกือบเต็มแล้วนะครับมีเวลาอีกหนึ่งวันครับวันนี้วันที่สิบแล้ว นะครับผมเผื่อท่านใดอยาก ได้ปลานะครับปลาปึง นะครับ ใสประมาณอย่างที่บอกนี่แหละครับผมพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องก็ติดต่อตามเบอร์ได้เลยนะครับผมเอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องเดี๋ยววันลงเจอกันนะครับ